ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่การพยากรณ์ตั้งแต่วันที่ 5 เมษายนจนถึงวันที่ 19 เมษายน พุทธศักราช 2563 มาถึงคิวของผู้ที่เกิดพศลงท้ายด้วยเลข 9 กันบ้างนะครับสำหรับผู้ที่เกิดพศลงท้ายด้วยเลข 9 ทั้งหมดขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าคุณ9นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะครับเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกทั้งการพยากรณ์ครั้งนี้เป็นการพยากรณ์โดยองค์รวมไม่ได้เจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดนะครับเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตหรือป้องกันในการที่จะเกิดเหตุการณ์ต่างๆนั่นเองสำหรับคุณก้าวนะครับที่ผ่านมาในช่วง 15 วันนั้นนะครับคุณก้าวค่อนข้างจะผ่านไปได้ด้วยดีเพราะว่ามีผู้ใหญ่หรือว่าคนรอบข้างที่อายุมากกว่าพ่อแม่หรือเจ้านายนะครับให้การสนับสนุนให้การคอยช่วยเหลือเอาใจใส่ว่าเป็นอย่างไรบ้างมีการถามนู่นนี่นั่นมันเหมือนกับถูกส่งเสริมดูแลหรืออุปถัมภ์นั้นให้คุณผ่านเหตุการณ์ต่างๆไปได้มีอะไรต้องการไหมเหมือนเขาช่วย support ทำให้คุณนั้นยังผ่านไปได้แล้วก็ยังไปได้เรื่อยๆไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับมาดูกันบ้างในช่วงระหว่างวันที่ 5-19 เมษายนของคุณก้าวนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น เรื่องแรกที่เราจะดูกันก็คือเรื่องของการงาน การงานของคุณก้าวหลังจากนี้คุณก้าวจะถูกรับผิดชอบมากๆงานที่พูดถึงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานประจำที่ทำอยู่งานบ้านงานที่รับผิดชอบต่างๆภาระต่างๆที่เราจะต้องดำเนินการจะต้องทำมันเหมือนกับถาโถมเข้ามาทำให้คนต้องรับผิดชอบไปนู่นมานี่หรือทำนู่นทำนี่ค่อนข้างเยอะหรือโอ้โหวุ่นวายมากมายเลยเพราะว่าอาจจะเป็นเนื่องจากว่าสถานการณ์นี้จึงทำให้คุณนั้นทำงานอยู่บ้านไหนจะต้องทำงานด้วยไหนจะต้องทำงานบ้านไหนจะต้องดูแลด้วยต่างๆนานามันทำให้เหมือนกับว่าคุณต้องใช้พลังงานค่อนข้างเยอะเหนื่อยแล้วก็ค่อนข้างจะเครียดแต่ว่าไม่ถึงกับขนาดเครียดมากหรือว่าถึงขนาดที่ว่าโอ้โหไม่ไหวแล้วมันแค่เป็นพักๆแล้วคุณก็หายได้เองจากความเครียดหรือว่าหายได้เองจากความที่คิดวิตกกังวลต่างๆถือว่าการงานคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายคุณยังทำไปได้แล้วคุณก็ยังผ่านไปได้นั่นเองต่อมานะครับในเรื่องของสำหรับคุณก้าวที่ค้าขายทั้งหลายนะครับธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างก็เท่าที่ดูนะครับการค้าการขายเนี่ยมันเกิดจากความที่ช่องทางมันถูกตัดลงหรือว่าหลายต่อหลายเรื่องที่มันทำให้คุณนั้นไม่สามารถดำเนินกิจการได้อย่างปกติไม่ว่าจะการนำเข้าหรือการขายออกมันเหมือนกับจะต้องมีช่องทางใหม่ๆหาทางใหม่ๆหรือเพิ่มช่องทางใหม่ๆเพิ่มอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้การค้าขายของคุณไปได้ถามว่าไปได้ไหมยอดขายคุณยังไปได้นะครับในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ในสภาพสถานการณ์แบบนี้คุณก้าวทุกคนยังทำให้งานของคุณดำเนินไปได้เพียงแต่ว่ามันต้องเหนื่อยมันต้องเพิ่มช่องทางตัวเองเรียกได้ว่าต้องขยันขึ้นมากๆแล้วมันจะทำให้คุณก้าวนั้นผ่านช่วงนี้ไปได้ ธุรกิจการค้าขายจึงผ่านไปได้ดีนะครับต่อจากธุรกิจการค้าการขายเรามาดูในเรื่องของการเงินของคุณก้าวบ้างการเงินของคุณก้าวนั้นช่วงนี้ค่อนข้างจะใช้จ่ายเยอะออกเยอะออกมากเข้าไม่ค่อยมีหรอกครับส่วนใหญ่จะหมดไปกับเรื่องต่างๆนานาช่วยเขาบ้างเรื่องของคนในครอบครัวบ้างเรื่องของการงานบ้างที่เราจะต้องจ่ายไปงานนั้นอาจจะเป็นจากว่าเราจะต้องทำงานที่บ้านในสถานการณ์ปัจจุบันคือไม่อยากให้ใครรบกวนก็อาจจะต้องจ่ายเงินซื้อข้าวให้เขาหรือนำเงินนั้นไปร่วมบริจาคหรือสนับสนุนองค์กรต่างๆหรือการเงินที่ส่งเสริมให้เรานั้นดูภาพลักษณ์ดีขึ้นจึงทำให้การเงินของคุณนั้นเข้าน้อยแต่จ่ายเยอะซึ่งหนี้ของคุณก็บางรายบางท่านอาจจะมีหนี้ที่ค่อนข้างสูงแต่เงินเข้านั้นน้อยหรือจะเป็นช่วงที่คุณจับจ่ายใช้สอยหรือใช้เงินเยอะนั่นเองขอให้กลับมาคิดดีๆนะครับว่าในสถานการณ์แบบนี้คุณควรจะจัดการและวางแผนกับเรื่องการเงินดีๆไม่ควรจะตามใจในปัจจุบันนี้นะครับเพราะมันจะทำให้ในอนาคตอาจจะเกิดปัญหาก็เป็นได้ต่อจากเรื่องการเงินก็มาต่อกันด้วยโชคลาภนะครับสำหรับโชคลาภของคนของคุณก้าวนั้นถามว่ามีไหมช่วงนี้ยังไม่เห็นยังไม่เด่นยังไม่ชัดแต่อาจจะมีในเรื่องของขวัญของฝากเล็กน้อยมากครับไม่ได้มีทุกคนบอกเลยไม่ได้มีทุกคนมีแค่บางท่านเท่านั้นสำหรับคุณก้าวบางท่านเนี่ยอาจจะได้เห็นของขวัญฝากแต่ว่าโชคจากการเสี่ยงนี่แทบจะไม่มีเลยนอกจากดวงเฮงจริงๆสำหรับคุณก้าวบางคนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่แนะนำเรื่องของการเสี่ยงทั้งสิ้นต่อจากโชคลาภนะครับเรามาดูความรักบ้างสำหรับความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วต่างๆนานานะครับช่วงนี้เนี่ยคุณค่อนข้างจะเหนื่อยกับคู่รักของคุณเหมือนกับคู่รักของคุณเนี่ยค่อนข้างจะเอาใจตัวเองบ้างหรือเรียกได้ว่างี่เง่าหงุดหงิดจนเราจะต้องคอยตามใจหรือถ้าเขาไม่งี่เง่าหงุดหงิดก็เหมือนเราเป็นห่วงเขาจนทำให้เรานั้นต้องเข้าไปดูแลเข้าไปช่วยเหลือให้กำลังใจลงแรงหรือว่าช่วยในเรื่องต่างๆแม้กระทั่งช่วยในเรื่องการเงินด้วยก็ตามนะครับจนทำให้เราเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับคนรักในที่นี้ไม่ใช่แค่คู่กันแต่หมายถึงคนรักทั่วๆไปด้วยในครอบครัวด้วยเช่นกันต่อมาในเรื่องของคนโสดคุณก้าวสำหรับคนโสดคุณก้าวช่วงนี้ก็ดูเหมือนกับว่าเหงาอยากจะมีคู่อยากจะมีใครสักคนพอมันเหมือนกับว่าพอเรามาเจอความรักที่แท้จริงจากครอบครัวหรือคนรอบข้างหรือใครก็ตามที่ทำให้เรามีความสุขมันเป็นรักที่แท้จริงเราเลยอยากดูแลเขาดีๆอยากเอาใจใส่เขาดีๆคนคนนั้นแหละครับคือรักแท้แต่มันไม่ได้มาในรูปแบบของชู้สาวคุณดูดีๆนะครับขอให้คุณเต็มใจดูแลดีกว่าแล้วจะดีที่ต่อจากความรักเรามาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างคุณก้าวสุขภาพให้ระวังดีๆเลยคืออาจจะมีการอ่อนล้าอ่อนแรงนอนไม่หลับกระส่ายกระสับบ้างหรือว่ากินข้าวไม่ตรงเวลาเนื่องจากว่างานล้นมือดูแลตัวเองบ้างนะครับอาจจะดูแลตัวเองไม่ทั่วถึงจนทำให้ภาระกำลังของคุณหมดแรงอาจจะเกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอเป็นหลักหรือการที่เราจะต้องเดินทางไปไหนต่อไหนใน1วันหรือเราจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ในต่อวันค่อนข้างหนักจึงทำให้คุณอ่อนล้าอ่อนแรงถามว่าป่วยได้ไหมป่วยได้แต่ก็ไม่ได้ขนาดจะเป็นโควิดอาจจะเป็นในเรื่องของการปวดหัว ตัวร้อนเล็กๆหรือว่าไม่สบายนิดหน่อยจามเท่านั้นเองไม่ถึงกับโควิดสำหรับบางท่านนะครับแต่สำหรับบางรายก็ไม่แน่นะอย่าประมาทเท่านั้นต่อจากเรื่องสุขภาพเรามาดูเรื่องการเรียนนะครับการเรียนสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนแล้วหรือว่าปิดเทอมแล้วก็ข้ามไปเลยแต่สำหรับคนที่กำลังเรียนอยู่ศึกษาอยู่ในช่วงนี้ไม่ว่าจะระบบออนไลน์สอบหรือการทำกิจกรรมใดๆเกี่ยวกับการเรียนก็ตามนะครับในช่วงนี้เนี่ยคุณค่อนข้างจะเจอภาระเยอะแต่เชื่อได้ว่าส่วนใหญ่แล้วจะสอบหรือใกล้จะสอบมากๆจนต้องส่งงานมีรายงานต้องทำแล้วมันทำเหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะมีใครมาส่งเสริมหรือหาข้อมูลได้ง่ายๆหรือสอบได้ง่ายๆมันทำให้เราเหนื่อยที่จะต้องต้องทำอย่างนั้นต้องเข้าอินเทอร์เน็ตนะต้องมีปัญหาเสมอๆต้องคอยแก้ไขเสมอๆจนทำให้เรื่องการเรียนต่างๆคุณหมดพลังไปกับมันมากๆเพราะว่าต้องศึกษาเพิ่มเติมต้องรีบต้องเร็วต้องร้อนเพื่อที่จะให้เราทันเวลาทันส่งทันกำหนดแต่สุดท้ายแล้วว่าทันไหมทันแล้วก็ผ่านไปได้ไหมผ่านไปได้สำหรับผลการเรียนใครที่ออกในช่วงวันที่5จนถึงวันที่19เมษายนนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เรียกได้ว่าหายเหนื่อยผลการเรียนเป็นที่น่าพอใจเป็นที่ประทับใจของคุณเองในหลังจากที่คุณลงเรียนลงแรงอย่างเต็มที่แล้วผลการเรียนกลับมามันค่อนข้างจะตอบรับดีสุดท้ายนะครับเราก็มาสรุปกันว่าของคุณก้าวนั้นในช่วง15วันตั้งแต่วันที่5จนถึงวันที่19เมษายนคุณจะเจอในเรื่องของแรงกายแรงใจที่เป็นหลักเลยที่จะต้องลงแรงทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะเหนื่อยพักผ่อนไม่เพียงพอดูแลคนหลายอย่างดูแลหลายเรื่องดูแลหลายแบบจนทำให้ตัวคุณเองนั้นไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนหรือว่าเหนื่อยจิตเหนื่อยใจแต่ไม่ถึงขนาดเครียดไม่ถึงขนาดกับเบื่อไม่ถึงขนาดกับย่ำแย่อาจจะมีเบื่อบ้างเซ็งบ้างแต่ว่าแป๊บเดียวก็หายแต่มันไม่ได้แย่มากนะครับทุกอย่างยังอยู่ในรูปแบบที่ทำให้คุณสำเร็จเสริมและแนะเคล็ดไว้นิดนึงอันดับแรกนะครับก็คือสวดมนต์นั่งสมาธิวันแล้วอย่าลืมแผ่เมตตาด้วยนะครับให้กับเจ้ากรรมนายเวรกับตัวคุณเองกับเทวดาอารักษ์หรือใครก็ตามที่เราจะอยากจะทำการแผ่เมตตาให้และ2นะครับแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับอาหารได้หมดเลยอาหารอะไรก็ได้ไม่ว่าจะถวายอาหารให้กับพระสงฆ์องค์เจ้าหรือการบริจาคอาหารให้กับการแพทย์การให้อาหารกับสัตว์เลี้ยงหรือการช่วยเหลือคนในสังคมในด้านอาหารทำได้หมดเลยสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณก้าวนั้นประสบความสำเร็จหรือทำให้สนับสนุนคุณก้าวดียิ่งยิ่งขึ้นในช่วงวันที่5ถึงวันที่19เมษายนนี้ครับ
ถ้าคุณชอบให้กดถูกใจ แต่ถ้าว่ามันใช่ให้กดกระดิ่งกริ๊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 งกด Subscribe ติดตามกันไว้นะครับ ดูดวงโหราปัณยิ้มจะมาอัปเดตดวงรายวันเป็นประจำทุกวันนะครับ ขอให้คุณกดติดตามเข้าไว้ แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับ ขอบคุณครับ